ข้าวผัดไข่นะจ๊ะ ใส่อีกสักหน่อย ไข่ให้มันแห้งกันด้วยพี่น้อง ไข่ให้มันแห้งกันด้วยพี่น้อง ข้าวผัดคะน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิใส่ ผักเทียมลงไปเจียวก่อนให้มัน ใส่คะน้าลงไปนะจ๊ะนี่คะน้าจากคะน้า เพราะว่าจะคนชอบรสหวานหวาน ใส่ซีอิ๊วขาวนะพี่น้องนะ ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันจักหน่อย แล้วเราก็จะคน เร่งไฟอีกนิดนึง ก่อน ใส่น้องหมาด้วย เราก็จะใส่ผงนัวที่ผงชูรสนี่เลยจ้า ใส่ตามใจ เบาไฟจักหน่อยเบาไฟจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาข้าวลงไป ไม่พูดก็ใส่ตะหลิวอันนั้นยานมันหักเอาตะหลิวใหม่ ตะหลิวใหม่มันจังแบได้ ที่ติด ไข่ให้มันแห้งกันด้วยพี่น้อง ใส่คะน้าลงไปนะจ๊ะนี่คะน้าจากคะน้า ต้อง ใส่ผักคะน้าลงไปน้ำจักหน่อย เบาไฟจักหน่อยเบาไฟจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาข้าวลงไป เบาไฟแป๊บนึงเดี๋ยวยังหาผักเขือเทศ ก่อน ใส่น้องหมาด้วย จะเทน้ำมันลงไป เขือเทศพี่น้อง ใส่คะน้าลงไปนะจ๊ะนี่คะน้าจากคะน้า อ๋อวิธีเอิ่นแบบภาษาเหนือกับบักกล้วยเต้ หรือว่าบักอิหยังก่อน อ๋อวิธีเอิ่นแบบภาษาเหนือกับบักกล้วยเต้ หรือว่าบักอิหยังก่อนเบาไฟแป๊บนึงเดี๋ยวยังนะบักเขือเทศ น้อง สวยๆงามๆพร้อมเสิร์ฟแซ่บๆสวัสดีค่ะ ไม่พูดก็ใส่ตะหลิวอันนั้นยานมันหักเอาตะหลิวใหม่ ตะหลิวใหม่มันจังแบได้ รู้สึกใส่ลงไปผัดไปสิ่งงานเลย ใส่ครับใส่ครับ คนหาคือกันค่ะ ข้าวผัดไข่หอมๆนะพี่น้องอันนี้ก็หอมเลยด้วยเราก็จะเอา ไข่ลง ผัดให้คะน้าสุก เบาไฟแป๊บนึงเดี๋ยวยังนะบักเขือเทศ เบาไฟจักหน่อยเบาไฟจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาข้าวลงไป ใส่คะน้าลงไปนะจ๊ะนี่คะน้าจากคะน้า ซอสซอส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำด้วยพี่น้องซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันจักหน่อยน้อง ใส่ผักคะน้าลงไปน้ำจักหน่อย ผัดให้คะน้าสุก อ๋อวิธีเอิ่นแบบภาษาเหนือกับบักกล้วยเต้ หรือว่าบักอิหยังก่อน เขือเทศพี่น้องก่อน ใส่น้องหมาด้วย ไม่พูดก็ใส่ตะหลิวอันนั้นยานมันหักเอาตะหลิวใหม่ ตะหลิวใหม่มันจังแบได้ คือสิ ใส่คะน้าลงไปนะจ๊ะนี่คะน้าจากคะน้า ผัดไข่ให้มันแห้งกันด้วยพี่น้อง เขือเทศพี่น้องชอบนะจ๊ะใครอยากใส่น้อยใส่มาก แต่ว่าจะคุณไม่ใส่เยอะหรอกคือรสจะเห็น น้ำตาลเยอะหน่อย เขือเทศพี่น้องชอบนะจ๊ะใครอยากใส่น้อยใส่มาก แต่ว่าจะคุณไม่ใส่เยอะหรอกคือรสจะเห็น น้ำตาลเยอะหน่อย เบาไฟแป๊บนึงเดี๋ยวลงนะเขือเทศ ผัดให้คะน้าสุก ใส่ลงไปผัดด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ผัดใส่ผัด คน ข้าวผัดไข่นะจ๊ะ ใส่อีกสักหน่อย เบาไฟจักหน่อยเบาไฟจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาข้าวลงไป ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันจักหน่อย แล้วเราก็จะคน เร่งไฟอีกนิดนึง อ๋อวิธีเอิ่นแบบภาษาเหนือกับบักกล้วยเต้ หรือว่าบักอิหยังก่อน เบาไฟจักหน่อยเบาไฟจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาข้าวลงไป ข้าวผัดคะน้าเด้อพี่น้องเด้อข้าวผัดใส่ กระเทียมลงไปเจียวก่อนให้มันอีกอย่างหนึ่งบักเล่นบักเล่น พี่น้องเอิ้นร่างใดเอิ้นบักเล่นที่เห็นบ่ ผัดให้คะน้าสุก หอมก่อนนะจ๊ะ เจียวให้หอมหอม เสร็จแล้วเราก็จะเอา